กรณี ได้รับข้อมูลนะครับจากสื่อมวลชนนะครับกรณี มีการให้ความเห็นนะครับจากต่อสถานการณ์ ชายแดนของไทยและกัมพูชานะครับในเรื่องในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วนะครับซึ่งเกิดขึ้นซึ่ง ทางฝ่าย IOT กัมพูชาเนี่ย ได้มีการสรุปแล้วก็นำเสนอข้อมูลซึ่งตรงนี้อาจจะยังไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าในข้อมูลเนี่ยได้ระบุว่าฝ่ายไทยได้เข้ามา ปักลวดหนามใหม่นะครับในพื้นที่ที่ประชาชนกัมพูชา อาศัยและก็ทำกินนะครับ จึงทำให้เกิดการประท้วงต่อเนื่องนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยได้เคยยืนยันแล้วว่าลวดหนามนั้นเนี่ยอยู่ใน เป็นเครื่องป้องกันนะครับ เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับกำลังพลแล้วก็หน่วยนะครับในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับไม่ใช่ในส่วนพื้นที่ ที่เป็นที่พิพาทนะครับหรือในส่วนที่เป็นพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์นะครับซึ่งไม่ใช่พื้นที่ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับประเทศไทยก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายของประเทศไทยนะครับ ต่อไปมีข้ออ้างว่าฝ่ายไทยเนี่ยต่อกรณีพื้นที่นะที่มีการชุมนุมของประชาชนกัมพูชาเนี่ยได้พูดถึงว่าข้ออ้างที่ฝ่ายไทยใช้เนี่ยเพราะว่าเราใช้แผนที่1:50,000 ซึ่งไม่ถูกต้องซึ่งขัดต่อ MOU นะครับ ที่กำหนดให้ใช้แผนที่1:200,000 นะครับซึ่งตรงนี้เองจริงๆแล้ว ในพื้นที่นี้ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ต้องใช้แผนที่อ้างอิงนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์นะตรงนี้น่าจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรืออาจจะได้รับข้อมูลที่ไม่ครบนะครับซึ่งทางกองทัพบกเองเนี่ยก็จะประสานกับทางกองทัพไทยเพื่อจะได้นำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องว่าพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยที่เป็นประเด็นอยู่ในปัจจุบันนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีการพิพาทนะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตของประเทศไทย เพียงแต่ว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ย เรายังไม่ได้มีการดำเนินการอย่างจริงจังเท่านั้นเองนะครับ